เป็นโรคกระเพาะ มันจะแสบๆแล้วเวลานอนแล้วมันจะแบบ นอนไม่ค่อยได้ค่ะร้อนๆนะคะหนูกินไปสามกล่องเอง ดีขึ้นค่ะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีอาการ
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
คุณสุรศักดิ์อยู่ไหม ตอนนี้กำลังอยู่ปากซอยแล้วครับเข้าไปแล้วยังไงต่อครับ อ๋อวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ ถึงแล้ว สวัสดีครับ
ชื่อแตนแก้ววิชัยค่ะยี่สิบหกปีค่ะเป็นโรคกระเพาะ กินข้าวไม่ตรงเวลาค่ะ
แล้วรักษายังไงครับ
กินยามาเรื่อยๆค่ะมากินยาสมุนไพรเบอร์หนึ่งสมุนไพรนี่แหละมีลูกค้าที่ไปซื้อของแนะนำมาค่ะบอกว่ากินดี มันจะแสบๆแล้วเวลานอนแล้วมันจะแบบนอนไม่ค่อยได้ค่ะร้อนๆนะคะทรมานหนูกินไปสามกล่องเอง ดีขึ้นค่ะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีอาการ ค่ะก็ซื้อกินได้นะคะเพราะมันก็ราคาไม่ได้แพงอะค่ะเพราะว่า
ไม่แพงเนาะ
ไม่แพงเพราะว่าสำหรับสองร้อยเม็ดนะเนาะ
ครับ
ก็ไม่แพงค่ะ
ขอบคุณมากวันนี้ที่เสียสละเวลาให้เราได้พูดคุยนะครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณ
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ